สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นคอกควายของพี่บอกพิกัดก็อยู่บ้านตบหูตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เพิ่นจะเปิดโคมนี่เด้อค่ะ โคมแม่ลูก แม่ตัวนี้เพิ่นเคยให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อค่ะ ส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ประมาณ130นี่แหละค่ะควายบ้านๆเฮาลูกเพิ่นนี่ค่ะ ตัวน้อยๆนี่ค่ะ เป็นตัวแม่ ลูกอายุประมาณ2 เดือนเด้อค่ะนี่เพิ่นก็จะเปิดราคาอยู่ที่55,000เด้อค่ะ55,000 บาท ราคาก็ต่อรองได้ค่ะเพิ่นนะต่อรองได้หลายอยู่ค่ะเพิ่นนะสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงนำเพิ่นเด้อค่ะ หรือว่าโทรมาหาเพิ่นได้ค่ะ โทรมาต่อรองราคาเนี่ยค่ะ ตัวน้อยๆเนี่ยค่ะ ลูกสาว อันนี้แม่เพิ่น แม่เพิ่นยืนอยู่หม่องขี้ตมแล้วค่ะยายผึ้งยืนอยู่เนินๆนะ ส่วนสูงอยู่ประมาณ130นี่แหละค่ะ55,000สนใจโทรมาหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ เบอร์โทรก็ขึ้นไว้ให้แล้ว เจ้าของเพิ่นว่าถ่ายเลยเพิ่นบอกรายละเอียดไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ